วันนี้วันหยุดมาซื้อของที่บิ๊กซี วันนี้หน้าบิ๊กซีก็มีตลาดนัดด้วย ก่อนจะไปซื้อของเดี๋ยวไปเดินดูที่ตลาดนัดก่อน ตลาดนัดที่อยู่ทางด้านหลังครับตรงนี้ เดี๋ยวไปเดินดูกันไปโอเค
ขนมอร่อยก็ออกมาก่อน เอาแล้วนี่เนาะเอานี่กัน เอาอันนี้ชิ้นละ5 บาทเหมือนกันเอานี่สองชิ้น ตังค์แม่มี เอามามันแบงค์ร้อยมา เออเล่ามาเถอะฟังอยู่ ฮัลโหลเล่ามาเถอะฟังอยู่เดี๋ยว เอาไป40เอาไป100
มาถึงบ้านแล้วไปซื้อหมูมา ก็มี 2-3 ชิ้น นิดหน่อย ราคาก็ หลักร้อยร้อยกว่าบาท
ฮะ อะไรนะ
แต่ส่วน ที่อยากไปจริงๆคือไปซื้อ พวก ต้นไม้นะครับมาปลูกพวกกะเพราพวกอะไรพวกนี้ครับมาปลูก นะ
รองเท้าใส่เมื่อสักครู่
อันนี้เป็นต้นกะเพรา แค่20 บาทเองนะครับ ถุงละ20 บาท อันนี้พริกม้า นะใบพริกม้า ไว้ใส่พวกต้ม นะ หอมๆนะครับ อันนี้โหระพา นะแล้วก็ ที่เห็นอันสุดท้ายเนี่ย ตะไคร้ ปลูกไว้เล่นๆนะปลูกไว้เล่นๆไว้ประดับก็ได้นะครับ ไว้ทำกับข้าวกินก็ได้นะครับ แค่20 บาทเอง3 ถุงก็50 บาท ทีก็ไม่ถึงเป็นถึง20 บาทเลยแต่เรา3 ถุง ส่วนนี้ก็ เรียกต้นเลย ต้นชาพู ชาพูหรือแถวบ้านผมเรียกผักอีเลิศ อันนี้คือสิ่งที่ตั้งใจจะไปซื้อ นะครับ ส่วนกับข้าว พวกหมูพวกอะไรก็ซื้อมานิดๆหน่อยๆแล้วก็ ติดตามได้ คลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ